วู้
เฮ้
ฮ่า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 วู้ฮ่าฮ่า
อเจ๋งเลย เจ๋งเจ๋งฮะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮะแย่แล้ว เฮ้ยพวกแกไปเร็วไปเร็ว ไป ทุกหน่วยโปรดทราบพบเป้าหมายแล้วอยู่ข้างหน้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือทางถนนพิพิธภัณฑ์กอแทมทราบและเปลี่ยน ทราบและเปลี่ยนทราบและเปลี่ยนกลับไป
เย้แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วจุ๋ย
จุ๋ย หยุดนะ มาเร็วเฮ้ย
ถอยหลัง
ไม่ได้
ขอกำลังเสริมด่วน
มาเร็วมาเร็วเลย
สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BIGTOS นะครับ มาต่อกับเกม LEGO Batman The Video Game part ที่ 3 ครับ นี่จะเป็นการไล่ล่าเจ้าริดเลอร์กับ Two-Face นะครับ มาลุยเลย ปุ๊บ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 ว้า กดสี่เหลี่ยมในการโจมตีนะครับ หรือกด X นั่นเองในจอ Xbox วู้ฮู้โคตรชอบด่านนี้จำได้เลย แบทแมนเป็นแบทโมบิลนะครับ ไม่ยิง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  วู้ฮู้ โคตรชอบไปด่านนี้ กด O ในการจับหรือกด B นั่นเองครับ แล้วก็ลากมา กด A หรือว่ากด A ในการเล่น speed นะครับ คือจำได้มากฉันเนี่ยผมชอบเล่นมากเลยมันสนุกนะมันดูเท่อะ จับตัวไปแล้ว เปิดทางให้เราด้วย ไปโรบิน ตำยก <laughs> อ๋อผู้วายร้ายต้องตามจับมันนะครับ อันนี้ก็เป็นภาคแรกนะครับที่แบบการเล่นล่าจับมันสนุกมากเลยนะสำหรับผมนะ สนุกกว่าเนี่ยเลโก้เดโจภาค2อีกนะผมว่า มันดูแบบเอ้ยมันดูแบบยิงกันมันสะใจอ่ะมันดูซิ่งกันได้อ่ะ เล่น speed ไม่พอความเร็ว แบทแมน ช่วยหน่อย โรบินเป็นมอไซค์นะครับมันจับไม่ค่อยได้เท่าไหร่เอาไว้ยิงมากกว่า แบทแมนเป็นรถยนต์นะเนาะก็ไม่แปลกหรอกที่มันเร็วกว่าและแบบแรงมันเยอะกว่า ไป เอ้ยสมบัติสมบัติสมบัติไม่ได้พลาดไม่ได้ของดีมีค่า เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยที่ได้อ้าย อ้าย อ้าย เอ้ยโรบินเหยียบไปหน่อยครับ โรบินเหยียบไม่ได้ เดี๋ยวค่อยๆไป ไม่ปุ่มเลขไหมไม่มี โอเคได้แล้ว ต้องค่อยๆเก็บอีก ไป อ้าวไม่ใช่ทางนี้ แล้วทางไหนเอ่ย ทางนี้ปะ อ้าวเจอรถคันใหม่อีก อันนี้ก็ไม่ใช่ อ้าวสมบัติอีกแล้วเจ๋งเลย ทำลายก่อนแล้วกัน ไม่รู้มันอยู่ไหน นั่นก็ไปตามทางเลย ตามหาแสงไฟหาแสงไฟ แสงไฟจากฮอลงมา ฮึบ อยู่ไหนเอ่ยอันนี้ ได้แล้ว1คัน อีก2คันเท่านั้น โชคดีครับคุณตำรวจ ว่าฉากมันดูแบบเนี่ยมันดูขับเท่มากนะผมว่า หน้าบีปุ่มดิฟเนาะ จะมันกว่านี้อีก วู้ฮู้ โรบินแมนมาแล้วครับตำยก <laughs> โคตรชอบเลยเนี่ยมันเร็วมากรถโรบินเนี่ย วู้ฮู้ เจอแล้วแบทแมน ไปเลย เฮ้ยข้างล่างลงได้เหรอ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูดีกว่าข้างล่างมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะข้างล่างมีอะไรบ้างเช็คหน่อย เอาเดี๋ยวอันนี้ก่อน โอ้ยเงินอย่างเยอะสมบัติอีกยอดเยี่ยม โอเค เฮ้ยโอ้ไม่ตกน้ำโอเคไม่ตกน้ำ อันนี้อ๋อเหมือนต้องเรียกพูดตัวละครพูด ต้องเรียกตัวละครอื่นมาก่อนโอเค ใช่ครับต้องเรียกตัวละครอื่นมาก่อนไม่เป็นไร งั้นก็ไปกันต่อครับ วัน คือผมชอบมากเนี่ยมันขับสนุกมากเลยอ่ะ มันดูแบบเอ้ยมันอยู่ในเมืองจริงๆอ่ะ เดี๋ยวภาค2สุดยอดกว่านี้ครับผมชอบมากภาค2เป็นเกมดีเลยอ่ะ เฮ้ยสมบัติ โอเค วู้ฮู้ โรบินเอามั่ง ตำยก <laughs> อยู่แถวนี้เนาะถ้าจำไม่ผิดใช่ด้วยอยู่นี่ ไป อีกเซ่ ตายให้หมด ไปไปไป แกถูกจับแล้ว มาแล้วครับ คุณตำรวจ เอาตัวไปเลย เปิดทางให้เลย ยอดเยี่ยม เนี่ยมาทำดีนะเอาจริงๆมาทำแบบเป็นเว็บสนุกมากอะเนี่ย
รถหุ้มเกราะของทูเฟส
ทูเฟสนะครับตอนไล่ล่ารถมัน เดี๋ยวค่อยครับแป๊บนึงขอเก็บตังค์ก่อน สมบัติฟรีๆแล้วยอดเยี่ยมนี่เจอแล้ว วู้ฮู้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอทีละตัวขอทีละตัวขอตังค์ก่อน เฮ้ย คือได้ไหม ได้เหรอได้เว้ย ทำลายก่อนเอาตังค์ครับเอาตังค์ แหมฉากไล่ล่าโคตรอลังการ เนี่ยสนุกมากเนี่ยผมบอกเลยมันสนุกมากมากฉากไล่ล่าเนี่ยมันดูทำดูแบบเอ้ยมันทำดูดีอ่ะพูดได้มันดูดีมากเลยอ่ะ มันดูแบบเอ้ยเราไล่ล่าจริงๆนะเนี่ย โรบิน ซัดหน่อยซัดหน่อย มีไหม เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวค่อยล่าขอเก็บตังค์ก่อนแป๊บนึง หมดแล้วเหรอว่าหมดแล้วอ่ะ ไวจัง อันเนี้ยโอ้อยากได้ อ่ะมาหาทำไมอ่ะมาหาทำไมล่ะครับ อ่ะตายเลย ไป เอา โดนไปครับ โดนแล้ว โดนทิ้งบอมใส่ จะไปไหน ทูเฟส แหมไล่ล่ากันมันมากไม่ต้องไปไหนอยู่ตรงเนี้ยแหละ <laughs> ไม่ต้องไปไหนผมดักสแปมคุณ ผม camping <laughs> ผม camping แล้วจบ GG ฮ่าฮ่า
โอ้ นี่บ้าเอ้ย โอ้ เฮ้ โอ้
ว่าไง
โอ้ขอบคุณหลาย อันนี้ของฝาก
ฮะ เฮ้ย
หืม นี่มัน
จบด่านครับโอ้โหด่านนี้พูดได้คำเดียวว่าสนุกมาก มันเป็นการไล่ล่าแบบมันดูแบบ มันทำดีอ่ะมันทำดีมากมันไม่ได้แบบขับวนลูปเหมือนแบบ LEGO Indiana Jones ภาค2นะ มันดูแบบแข่งเป็น wave เนี่ยสู้เป็น wave สู้เป็น wave ไปจะสนุกมากอะเนี่ย แหม เกมดีเกมดีจริง อันนี้น่าจะไม่เต็มเนาะผมลืมไป อุ้ยนิดเดียวเองไม่เป็นไรครับ โบนัส โอ้ยจัดไป เก็บตังไปก่อนครับตอนนี้ชิวๆไป สมบัติผมก็ได้มาเยอะมากเลยนะด่านนี้ ใช่ปะ อ่ะ เป็นรถเหรอ อ่ะโอเคก็สำหรับเกม LEGO Batman The Video Game part นี้ก็ถือจบไปแค่นี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ สวัสดีครับผม